ในกรณีเลวร้ายที่สุดตามทฤษฎี
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะตามทฤษฎีนะฮะเราอาจจะได้เห็น แปดพัน
โอ้
อืม
ลงไปกว่าคราวก่อนที่คุณลุงมองด้วยนะคุณลุง
ครับนี่นี่เลวร้ายสุดตามทฤษฎีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แปดพัน แต่ว่าความน่าเป็นไปคือ หมื่นสอง
อืมอืมอืม
อืม
หมื่นสอง นะฮะหรือว่าถ้าจะเอาว่าฟลุกนานๆเกิดขึ้นทีนะฟลุกนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ประมาณแถวนี้แหละครับเป็น bottom
อืม
นะแต่ผมคิดว่านะฮะแถวนี้เนี่ยต้องดูสัญญาณมันขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วค่อยกระดิกระดาเข้าไปซื้อ
ค่ะ อือฮะ
ถ้าไม่มีสัญญาณจริงเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าเฮ้ย หมื่นสอง เนี่ยมีโอกาสสูง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เรา short เอาไว้ใจเย็นๆอย่าไม่ต้องยังไม่ต้อง take profit
ค่ะ
อืม
นะฮะรอเนี่ยรอให้มันกลับตัวก่อนแค่ take profit
ครับ
อดทนหน่อยเวลามีกำไรเนี่ยนะฮะขอร้องด้วยอดทนหน่อยเวลามีกำไร
ค่ะ ค่ะอืม
ผมบอกล่วงหน้ามาตั้งนานแล้วว่ามันพินาศโอ้โห
ฮะ
บอกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเขาบอก inflation เท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ผมบอก
อืม
อ่าฮะ
double digit เห็นไหมฮะแล้ววันนี้ผมอยากจะพูดว่า
ครับ
triple digit นะครับเราเล่นไป
เหรอ
คุณลุง
แล้ว triple ไม่ใช่
ค่ะ
triple เฉยๆ triple ถึงขนาดเรียกว่า triple แล้วก็ไม่ให้กู้
ยังไงคะคุณลุงอธิบาย
มันจะมันจะไปถึงจุดนั้นเหรอฮะมันจะไปถึง
ค่ะ
มันไม่มีค่าเลยอ่ะไอ้เงินกงเต็กเนี่ยผมพูดมากี่นะกี่เดือนกี่ปีแล้ว
จุดนั้นนะฮะ อืม
เราก็ยังอยู่กันด้วยเงินกงเต็กอยู่นั่นแหละมันพิมพ์
ค่ะ
ฮะ
เท่าไหร่ก็ได้อะทั้งโลกอะใช่ไหมมันเงินกงเต็กอ่ะคุณเคยได้ยินคำว่าทองนพคุณไหม
อ่าค่ะ
เออทองเนื้อเก้าอ่ะก็มันบาทละเก้าบาทไง
อ่าค่ะ
อืม
อย่างดีนะอย่างเยี่ยมเนี่ยเนื้อเก้าสมัยคุณยายผมก็สี่บาทบาทละสี่บาท
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่เข้าไปแล้วอ่ะ
อืม ครับ
มันแบงก์กงเต็กอ่ะมันไม่เหลือหรอกครับ
อืม
คนซึ่งตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาดูเขาเฮ้ยมันไม่เหลือหรอกระบบนี้ยังไงก็ไม่เหลือมันพังแน่นอนผมก็บอกแต่แรกแล้วบอกล่วงหน้าทุกคนมาแล้วให้เตรียมตัวก็เกิดขึ้นแล้วแล้วเมื่อเดือนที่แล้วประมาณผมก็บอกแล้วเดือนกว่าๆผมบอกว่าเสร็จจบแล้ว
ครับ อืม
ไม่เล่นแล้วจำได้ไหมฮะไม่เล่นไม่ลงทุนแล้วช็อตอย่างเดียว
อ่า ค่ะ
อืม
โอ้เชื่อผมก็รวยไปแล้วสิ
ครับเนี่ยกำลังกำลังจะถามคุณลุงประเด็นระยะสั้นประเด็นระยะยาวเนี่ยชัดเจนคุณลุงมองไม่ดีอยู่แล้วระยะสั้นมันจะมีจังหวะ
อืม ค่ะ
rebound จังหวะ short แล้วซื้อคืนตรงไหนบ้างไหมครับถ้าเรามองในเชิงทางเท่คนิค
เอ อผมขอดูชาร์ตนิดนึงนะฮะเดี๋ยว
ได้เลยครับ
ได้
ทาง
ได้เลยครับ
ผมหาทางแชร์มันทำยังไงวะเดี๋ยวนะ
ได้เลยครับมันจะมีลูกศรอยู่ข้างล่างอะครับคุณลุงเขียว
เดี๋ยวนะฮะโอเค share screen
คือ เอฟ ซีเราถามคุณลุงว่าพันจุดที่คุณลุงบอกเนี่ยอยากจะรอเลยว่าช่วงไหนยังไงส่วนคุณลุงจะให้ภาพได้ด้วยนะคะย้ำอีกสักทีละกันนะคะ
ก็ อ่าโอเค Stock Screener แล้วอันนี้เป็น Set Index นะฮะ
ๆครับ
ค่ะ
โอเค นะฮะผมก็ยังยืนยันว่าเจอที่พันหนึ่ง
ครับ
อันนี้พูดมานานละเจอที่พันหนึ่งนะฮะก็คงใช้เวลาประมาณปีสองสองห้าสองหกนะฮะเขาเรียกอะไรปีคริสตศักราช
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองห้า
สองห้าสองหกเดี๋ยวก่อนคุณลุงอะไรคือสองห้าสองหก
เดี๋ยวนะไม่น่าใช่
ปีนี้เราสองสองใช่ไหม
สองศูนย์
อ่า
ใช่ค่ะสอง
สอง
ก็คงลงต่ออีกสัก
ศูนย์ป่ะ
ศูนย์สองสอง
ลงต่ออีกสักสองสามปีฮะ
อ๋อ
โอ้
สองห้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะปีนี้สองสองอีกสองห้าก็คืออีกสามปีจะ
สามปีประมาณฮะประมาณ
ค่ะ
พันจุดเหรอครับคุณลุง
ฮะเริ่ม short ได้เลยผมให้ short มาตั้งนานแล้วตอนนี้ก็ยังไม่สายนะฮะ
อือฮึ
อืม
short ได้เลย นะฮะ short ได้เลย
แปลแปลว่าสถานการณ์สถานการณ์ปีหน้าปีต่อไปก็ยังไม่ฟื้นจะลงต่อถูกไหม
จะรีจะรีรออะไรกันอีก มันฟื้นมันก็เป็น rally in a downtrend
ครับ
อืมค่ะ
เห็นไหมเป็น V shape correction ตลอดเวลา rally in a downtrend ฟื้นขึ้นมาก็ขายฟื้นขึ้นมาก็ขาย
อืม ครับ
อืม
ซื้อนี่ไม่มีแล้วครับเลิกแล้วครับไม่มี
อืมอืม
จบแล้วครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะ ทั้งโลกฮะจบหมดแล้ว
เหรอฮะเออคุณลุงคุณลุงคุณลุงรับนับดาวโจนส์ไว้ไหมครับจะขอดูลักษณะการนับเหมือนอย่างนี้ด้วย
เราจะเข้าสู่ E J I ดูลักษณะเดี๋ยวนะฮะเอ่
ครับ
อ เดี๋ยวผมขอปิดนี่
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เพิ่งเอาดาวโจนส์แล้วก็ ในภาพใหญ่
อืมภาพใหญ่อ่าอ่า
นี่นะครับ ดาวโจนส์เป็นอย่างนี้
ครับ
มันต้องดูดีกรีของ wave นะเอาเอาสีน้ำเงินก่อน
ได้ครับ
สีน้ำเงินนี่ super grand cycle นะฮะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คลื่นขนาดใหญ่
รวมแล้วเป็น Centurion Wave เนี่ยซึ่งกินเวลาเป็นร้อยปีเนี่ย
อืม
หนึ่ง A B C สอง ผ่านไปแล้ว
อืม
A B C สองน่าสนใจมากมันเป็นมันเป็น running flat ซึ่งหลังจาก running flat มันจะ bullish อย่างมหาศาลซึ่งมันก็เป็นจริง
อืม
นะฮะหนึ่งสองต่อมาไปเมื่อมันจะขึ้นเวฟสามอันมโหฬารเลย
ครับ
ซึ่งก็ขึ้นแบบเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านจุดอะไรก็ว่าไปแต่นั่นมีอีกนานอ่ะ
อืม
ดูในรอบปีสองปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะการขึ้นครั้งเนี้ย หนึ่งสองแล้วขึ้นเป็นสาม
ครับ
ในไวเวฟสามมันต้องประกอบด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าสีน้ำเงินอยู่ข้างใน เหมือนอันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ใน
ครับ
wave หนึ่ง อันนี้เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่ใน
อืม
wave สาม นะแต่มันมันมันขึ้นขึ้นไปแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นมันต้องหนึ่งแล้วมันต้องลงสองก่อน
ครับ อืม
อือฮะ
ครับ
แล้วขึ้นสามถ้าลงสองนี่ก็ใช้เวลาผมกะไว้สักสองสามปีหนึ่งลงสองเนี่ย นะฮะ ก็ดาวโจนส์เนี่ย ถ้าไม่เลิกไปเลย คำว่าดอลลาร์หายไปจากโลกนี้เลย ก็น่าจะเห็นมันลงมาที่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะ สี่พัน ห้าพัน อะไรเนี่ย
มันลักษณะเหมือน SET Dow Theory ที่คุณลุงบอกไหมคะของดาวโจนส์
อะไรอะไร theory นะฮะ
เอ่อตัวตัวดาวโจนส์นะคะสไตล์เหมือนคล้ายๆเซ็ตไหมคะในการปรับตัวลงที่บอกว่าจะลงมาเยอะขนาดนี้ค่ะเหมือน Dow Theory ที่
คืออย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
คือว่าการปรับตัวลงเนี่ยนะฮะของหุ้นทุกชนิดเนี่ยนะฮะมันจะเป็นไปในลักษณะของ Elliott Wave กับ
ครับ
Fibonacci Number นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งสองมันจะลงลึกเสมอเห็นไหมฮะ
อืม
หนึ่งสอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
หนึ่งสองเล็กเนี่ยก็แปดสิบ
แปดสิบ
หนึ่งสองกลางนี่ก็แปดสิบ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ถึงแปดสิบ หนึ่งแล้วสองก็เป็น running flat
ครับ Fibonacci ratio
หนึ่งแล้ว A B C run ขึ้นเลย
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันแน่นอนคราวนี้ตรงนี้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่สาม
ฮะ
มันก็ต่อสี่ก็ A B C ถึงบอกเจอกันที่พันหนึ่ง
อืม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 
นะฮะแต่ถ้าเป็นดาวโจนส์ตรงนี้เป็นหนึ่งก็เจอกันที่สองร้อย
ค่ะ
โอ้แต่ถ้า A B C อย่างที่คุณลุงนับเนี่ยแล้วคุณลุงบอกว่าเดี๋ยว C มันจะใช้เวลาสามปีแปลว่ากว่าตลาดหุ้นจะกลับมาดีมากๆเพราะมันจะต้องขึ้นไปห้าใช่ไหมฮะมันจะต้องใช้เวลาอีกสี่ห้าปีข้างหน้าใช่ไหมฮะคุณ
ค่ะ
ก็ประมาณอ่าปีปีปีนี้มันสองสองใช่ไหมปีสอง
ลุง ครับ
ค่ะ
สี่น่าจะได้เห็น bottom แหละ
อ๋อสองปีสองปีสามปีโอเคโอ
โอ้สองสี่
แต่ว่าดาวโจนส์เนี่ย
เค
ค่ะ
ไม่รอดนะไม่ไม่เห็นอนาคตเลย
เออเออ
ผมว่า
โอเค
เจ้าของประเทศอเมริกาเนี่ยซึ่งเขาก็เปิดเผยเนี่ยเห็นไหมเป็นนักธุรกิจชาวยิวกี่ตระกูลเดี๋ยวนี้ไม่ปิดบังแล้วก็ก็เปิดเผย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะฮะ
ฮะ
ซึ่งเขาก็พูดเปิดเผยว่าเขาสั่งอเมริกาได้ที่จะให้ไปรบโกลเด้นไฮท์ไปช่วยอิสราเอลอะไรเนี่ยมันเป็นข่าวซึ่งถ้าเราอ่านในอัลจาซีราหรือในบลูมเบิร์กอะไรพวกนี้มันจะเห็นชัดเจน
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะดูชาร์ตที่ว่าอย่างเงี้ยแล้วควรจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะเศรษฐกิจยังไงดูไม่ได้ เพราะเจ้าของประเทศนี้เขาไม่แคร์
อืม อืม
อืม
ว่าประเทศจะพังหรือไม่พัง
ค่ะ
ครับ
เขาต้องการแต่เงิน นะเพราะฉะนั้นต้องเดาใจเจ้าของประเทศ เดาใจว่านักธุรกิจชาวยิว
อืม
ที่มีอิทธิพลครองอเมริกาอยู่ปัจจุบันเขาจะเอายังไง ลุงคิดว่าเขาล้มกระดานครับ
ครับ
เพราะวิธีล้มกระดานมันง่ายที่สุดนะหนี้ไม่มีละจบ
มันจะง่ายค่ะ อืมค่ะ
ล้มกระดานครับ
อืม
อ่าเงินดอลลาร์เปลี่ยนเป็นอะไรที่พูดกันเป็นอะไรเป็น เอส ดี Special Drawing Right เห็นไหม
อืม
ที่พูดอะเพราะว่ามันพิมพ์ไม่ได้แล้วไม่ไหวกระดาษมันหมด
ค่ะ
มันไม่มีกระดาษจะพิมพ์แล้วก็ใช้เอส
อ่า ค่ะ
ดี อาร์ ซึ่งไปอยู่ทางนู้นน่ะไอ้ไอ้ ไอ เอ็ม เอฟ ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่เฟดอีกต่อไปนะฮะ แบงก์ล่มเนี่ยเฟดมันเข้าอุ้มใช่ไหม
อืม
ฮะ
เฟดอุ้มไอ้เฟดล้มตอนเนี้ยเอาไงก็ต้อง Special Drawing Rights เข้าเข้าอุ้ม คือเอาโลกเข้าอุ้มแต่ว่าโลกเขาจะเอาด้วยเหรอ
ค่ะ
อืม
จะอุ้มกันอีกเหรอ เหมือนปัจจุบันเนี่ยอดอยากกันทั้งประเทศเพื่อจะให้ผู้นำเนี่ยเอาเงินทุ่มไปให้ยูเครนเหรอ
อืม ครับ
ยอมอดตายเหรอวันนี้ก็ออกมาแล้วเท็กซัสนะฮะโหวตที่จะออกมาจากอเมริกาแล้วเห็นไหม เป็นประเทศอิสระ
อืม อืม
เห็นไหมฮะ มันพังแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นเจ้าของเงินที่คุมประเทศนี้อยู่ ผมหนีครับ ผมย้ายเงินไปที่อื่นครับ ผมไม่ซ่อมอันนี้ให้มันดีขึ้นใหม่หรอกครับ
ค่ะ
เพราะมัน
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ประเทศของผม ดังนั้นถ้าคิดอย่างนี้ปั๊บก็เดาไว้เลยว่ามันล้มกระดานแน่
ครับ
ซึ่งแค่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยในที่สุดก็ต้องล้มอ่ะคุณจะเก็บไว้ทำไมเงินเงินกงเต็กอ่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็เก็บไว้ก่อน เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้น
อ๋อค่ะ
เรื่องของบอนด์เรื่องของอะไรก็ยังพอทำอะไรได้กันอยู่นะฮะแต่ long term เนี่ยไม่เหลือ
อืม
short term เรามาดู SET short term
อ่า SET short term เป็นยังไง
ให้ ตัวลงหน่อย short term เนี่ยยังไงก็ลง ซึ่งผมบอกล่วงหน้าไปตั้งนานแล้วว่ายังไงก็ลงไม่มีทางเลยที่เป็นอย่างอื่น
ฮะ ฮะ
ไม่ว่าจะคิดไปหนึ่งสองสามเป็นหนึ่งหรือหนึ่งสองสามแล้วต่อด้วยสี่ไม่ว่าจะเป็น possibility อันไหนก็ตาม
ครับ
ลงครับ
คืออันนี้
ลงมาใช้เวลาประมาณสองปี
อันนี้ชัดเจนฮะคุณลุงแต่สมมติในในระหว่างสมมติเรามองมองใกล้กว่านั้นสมมติมองอ่า
ค่ะ
quarter สามเพราะนี้เราอยู่ปลาย quarter สองแล้ว quarter สามเนี่ยคุณลุงมองยังไงเพราะว่ามันจะลงเพราะคุณลุงบอกแล้วมันจะใช้เวลาสองปีไปพันจุดในช่วง quarter สามจะเป็นยังไงครับ
นิสัยของมันนะฮะ นิสัยต้องดูนิสัยก่อนหนึ่งสองลงลึกเสมอ
ครับ ฮะ
ซึ่งพิสูจน์แล้วเป็นจริงทุกครั้งเลยอ่ะ
ฮะ ฮะ
หนึ่งสองขาลงที่ลงลึกเสมอมันลงยังไง มันจะลง
อืม
A B แต่ C มันจะลงหนึ่งสองสามสี่ห้า wave C นี่โหดร้ายมาก มันไหลลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมหนึ่งอยู่เนี่ย แล้ว A B หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็น C เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดาไว้เลยว่าอันเนี้ยก็คงที่ลงมาเนี่ย
ครับ
A B เดี๋ยวก็คงขึ้น
อืม
อืมค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไหลมาสองปีหนึ่งสองสามสี่ห้า เพราะฉะนั้นเมื่อคิดอย่างนี้นิสัยของหุ้นเป็นอย่างนี้
อืม
ก็ลองขยายเป็น weekly chart ดูนะฮะเนี่ย
ครับ
นะฮะ มัน peak อยู่นี้ การลงของมันล่ะ มันจะต้อง A B เร็วๆนี้ก่อนอันหนึ่ง นะฮะซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นก็เลยเดาว่าคงจะเกิดขึ้นในเร็วนี้
อืม
เราอาจจะเห็นมัน rally ขึ้นไปถึงพันหก หรือกว่าได้ซ้ำ
อ๋อ ก่อนก่อนที่มันจะแรลลี่ไปพันหกจุดต่ำมันควรจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
นะฮะ โอ้ถ้าเอาใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยมันมันมันพูดกันลำบากมันใกล้เกินเอาเรื่องผมผมจะดูเรื่องใหญ่ๆเพราะว่า
อ๋ออ๋อเข้าใจครับ ได้ครับ
เพราะว่าชมรมผมเป็นชมรมทำเงิน
ได้ครับ
เราเราไม่รู้หรอก support resistance อะไรไม่รู้เรารู้เพียงแต่ว่าทำไงจะได้เงินนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วเราจะดูภาพใหญ่ว่ามันลงแน่นี่ถ้าจะลงมาแค่ไหนเนี่ยก็ก็ตอบว่าระยะนี้ตรงนี้มันก็มี
อืม
support พอสมควรของมันเห็นไหมฮะ
อืมอืม
ที่ดูยังไงคือดูมันมันมัน deviate ออกมาจาก action zone มากเกินไปมันต้อง bounce เข้าหา action zone
ครับ
นั้นการขึ้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยเราลงใหม่เห็นไหมมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วลงมันเป็นมันเป็น rally in a down trend ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะคาดหวังได้ว่า short term เนี่ยอาจจะขึ้นไป เพื่อหลอกล่อให้แมงเม่ากระบูตะวีกระบูตะตี้อะไรก็ไม่รู้อะภาษาก็ดีใจดีใจ ก่อนที่จะลงอีกพินาศสันตโล
<laughs>
นะฮะเพราะฉะนั้นการขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจมันจะขึ้นเมื่อไหร่
อืมค่ะอืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นเนี่ยเป็นโอกาส sell อีก short อีก
อืมค่ะ
long เนี่ยเลิกแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดแล้วนะฮะมันมันจบไปแล้วจบตั้งแต่ที่บอกบอกให้ทิ้งหมดแล้ว
อืมค่ะอือฮะ
เล่นเล่น short สิฮะทำไมต้อง long ล่ะ เล่น short สิครับมันก็มีเราก็มีตลาดเนี่ยเยอะแยะเลยใช่ไหมเล่น
อืม
short สิครับเพราะฉะนั้นมันจบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะ
ครับ
rally up ขึ้นไป ก็ ขาย
ครับ
อืมค่ะอือฮะ
วิธีง่ายๆแล้วที่วิธีดูง่ายลุงก็แจกระบบฟรีไว้ให้แล้วพอแดงก็ขายเนี่ยเห็นไหมนี่มันแดงเราขายตรงเนี้ยก็กำไรไม่รู้เท่าไหร่ละ
อืม ครับ
เห็นไหมหรือจะดูบิตคอยบิตคอยนี่มันก็ ก็ก็ก็กำไรอยู่ แบบพูดกันมันจะไม่รู้เรื่องอยู่เลยมันก็กำไร
ก็ short อยู่แหละอยู่ใช่ไหมคะ
เยอะแยะ เห็นไหมฮะบิตคอย
ค่ะ
short เพื่อกำไรเยอะแยะอยู่แล้วนะ
อืม
นี่บิตคอยเป็นยังไงบิตคอยเราก็ดูเนี่ยการที่ อาร์ เอส ไอ มัน oversold เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่บ่อยในอดีต
ครับ
เห็นไหมฮะ
อือฮึ
ทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันหลายปีจะเกิดขึ้นที่
มันก็จะเด้ง
มันจะเด้งเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราคิดว่ามันจะเด้ง
อืม
เนี่ยจะเด้ง
อืม
นะเด้งขึ้นไปเพื่อลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อจะทำ bullish divergence ก่อน แล้วถึงจะขึ้นจริง
อือฮึ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เด้งขึ้นไปแล้วก็ลงมากว่าจะเจอ
อืม
bottom จริงๆเนี่ยผมคิดว่า กลางปีนี้เพราะบิตคอยน์มันเร็วเร็วกว่าหุ้นนะฮะ
อือฮึ
ครับ
ปรับตัวเร็วกว่ากลางปีนี้
อืม
คือตัวบิตคอยน์เนี่ยมันถูกโจมตีถูกอะไรได้แต่มันไม่มีวันตายอ่ะฆ่ามันไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะมัน decentralized อย่างแท้จริง
อืม
มันก็ลงไปแช่อยู่ข้างล่างเนี่ยเพราะถูกโจมตีมากแต่ในที่สุดมันก็ต้องฟื้น
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
อืม
การของมันนะเพราะฉะนั้นบิตคอยน์ตอนนี้มัน
ค่ะ
oversold แล้วที่ อาร์ เอส ไอ
อืม
รอมันขึ้นแล้วลงอีกครั้งหนึ่งลงอีกครั้งเนี่ยราคาจะลงทำ new low แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยโมเมนตัมจะไม่ทำ new low
ครับ
ก็เกิด bullish convergence divergence ตรงนี้แล้วค่อยมีสัญญาณซื้อ
อืม อืม
อืมค่ะคุณลุง
นะครับพอสัญญาณซื้อลุงก็ดูยาวอีกเหมือนสัญญาณขายเนี่ยดูต้องเป็นเล่นกันเป็นเดือนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่เล่นวันสองวันนะฮะ
โอ้ค่ะ
ถ้าสัญญาณซื้อเขียวก็เขียวก็ขี่เขียวไปจนกว่าจะหยุดนะฮะ เท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรนะฮะหุ้นเนี่ยตั้งการลงทุนเนี่ยถ้าเราลงทุนเพื่อจะเอากำไร เราจะไม่ติดอยู่กับ การซื้อนะฮะ เพราะขายก็ได้เนี่ยใช่ไหม short ก็ได้เนี่ยตลาดเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
เรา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 รู้จักเรื่อง short กันมานานแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะฮะแล้วตอนนี้เป็นเวลาของการ short นะครับ
ครับ
ลุงค่ะดูตรงราคาค่ะที่คุณลุงบอกว่าที่อาจจะลงไปแล้วพร้อมที่จะเด้งตรงนั้นคือเท่าไหร่ยังไงคะคุณลุงในช่วงกลางปีค่ะเอ่อตัวบิตคอยอะค่ะ
แล้วก็รอจน เสร็จแล้วฮะ บิตคอยบิตคอยเนี่ยก็คิดว่านะฮะมันจะมันขึ้นมาคราวนี้นะฮะมันไม่ค่อยมีกำลังนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
อาจจะขึ้นได้อีกนิดหน่อยแต่ไม่มีกำลังคิดว่ามันจะลงไปอีกทีนึง นะฮะลงไปอีกทีนึงก็ ก็ก็ต่ำอะฮะก็ถ้าโชคดีนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่าอ่าเอาตัวเลขที่พอเป็นไปได้ค่ะ
อ๋อนี่ ผมขอปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึง อืม นะฮะ อ่าหนึ่งสองสามหนึ่ง นะฮะเอาเอาเอาในกรณี ในกรณีเลวร้ายที่สุดตามทฤษฎี
อ่าค่ะ ค่ะ
นะฮะตามทฤษฎีนะฮะ เราอาจจะได้เห็น แปดพัน
โอ้
อืม
ลงไปกว่าคราวก่อนที่คุณลุงมองด้วยนะคุณลุง
ครับนี่นี่เลวร้ายสุดตามทฤษฎีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แปดพัน แต่ว่าความน่าเป็นไปคือ หมื่นสอง
อืมอืมอืม
อืม
หมื่นสอง นะฮะหรือว่าถ้าจะเอาว่าฟลุกนานๆเกิดขึ้นทีนะฟลุกนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ประมาณแถวนี้แหละครับ เป็น bottom
อืม
นะแต่ผมคิดว่านะฮะแถวนี้เนี่ยต้องดูสัญญาณมันขึ้นจริงหรือเปล่าแล้วค่อยกระดิกระดาเข้าไปซื้อ
ค่ะ อือฮะ
ถ้าไม่มีสัญญาณจริงเนี่ยให้คิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยหมื่นสองเนี่ยมีโอกาสสูง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เรา short เอาไว้ใจเย็นๆอย่าไม่ต้องยังไม่ต้อง take profit
ค่ะ
อืม
นะฮะรอเนี่ย รอให้มันกลับตัวก่อนแค่ take profit
ครับ
อดทนหน่อยเวลามีกำไรเนี่ยนะฮะขอร้องด้วยอดทนหน่อยเวลามีกำไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ใช่โอ้โห กำไรสี่บาทขายละแต่ขาดทุน สี่พัน ถือไว้รอไว้
อืมอืม
ใช้ไม่ได้จริงๆวิธีลงทุนอย่างนี้ใช้ไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะพวกที่
อืมค่ะ
short เนี่ยนะอดทนกันหน่อยนะครับอดทน อดทนกับความรวยหน่อย ทนยากฮะทนยากแต่อดทนหน่อยรอให้มันลงให้สุดแล้วค่อย liquidate
ครับ
นะครับ
อ่า
ฝากเอาไว้นะฮะว่าหมดอนาคตแล้วสำหรับ
ค่ะ เออ
long นะฮะต่อไปนี้ short term short หมดทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเขาใช่ค่ะแล้วเขาบอกคุณลุงสอนเรื่อง
ครับอันนี้ชัดเจนชัดเจน
risk management ด้วยไม่ต้องเอ่อเรียกได้ว่าเข้าไปเบสสูงๆนะคะใช้หนึ่งต่อสิบห้าเท่าเนี่ยไม่ต้องเลยหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองก็พอ
ผมใช้หนึ่งต่อหนึ่งจุดห้า
ใช่ไหมคะ อ๋อ
อืม
นะ
ค่ะนี่
ครูครูบอยเป็นครูที่เก่งที่สุดของชมรมเราเนี่ยนะฮะเขาใช้หนึ่งต่อสาม
คุณบอย เนี่ยค่ะอืม
อืม
นะครูบอยที่เขามีชื่อดีกันว่า
อืมอันเนี้ยวิธีดี
Mister Robot อ่ะ
อืม
เหรอคะ
การเทรดหุ้นการเทรดที
ค่ะ
เอฟ เอ็กซ์ ของเขานี่ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
ค่ะอ่ะ
คือคือ robot ของเขาเนี่ย set up ได้ภายในห้านาทีเลยง่ายมาก
อืม
นะใส่เงินเข้า run เลยแล้วก็กำไรดีด้วยเขาเก่งนะเป็นคนเก่งมาก
อืม ครับ
ขนาดเก่งที่สุดเขายังใช้แค่หนึ่งต่อสาม
แล้วคุณเป็นใครไปใช้หนึ่งต่อสิบ
แล้วพวกเราอ่ะ พวกเราซัดซัดไปเลยหนึ่งต่อสิบเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลา short เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ
ที เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ
ค่ะ
อย่าใช้นะครับหนึ่งต่อสิบ
อืม
อืม
ใช้หนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อหนึ่งจุดห้าก็พออย่าโลภมาก
ครับชัดเจน